สบายดีจ้า เอฟ ซี แม่หมอนเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แม่หมอนเพิ่นรู้สึกเมื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อก็เลย ให้ท่านหมอเพิ่นมาใส่น้ำเกลือ
เป็นเมื่อยพี่น้องเป็นเมื่อยเป็นวินไปร่วมไปร่วมมาแล้วก็เมื่อย พวกอัน บริษัทเขาว่าสิพาไปเลี้ยงเขาก็เลยโอ๊ยแบบ บ่ไปแล้วเมื่อยแห้งเมื่อเขาน้ำเกลือก่อนมาเด้ ก็เลยมาโทรแพทย์เพิ่นมาใส่น้ำเกลือให้
แพ้กับคนเดิมนั่นแหละพี่น้อง
วิน
เจ้าเก่าเจ้าเดิมหมด
<laughs>
เป็นวินเป็นเมื่อยๆแบบบ่มีเรี่ยวแรงอย่างเงี้ยนะ สองมื้อแล้วสองสามมื้อแล้วแหละแต่เป็นมานี่นะ
เจ้าเดิม
ว่าสิ มื้อนี้โอ๊ยโอ๊ยบ่ได้ว่าใส่น้ำเกลือก่อนว่า เมื่อยแห้งพี่น้องเลยแบบบ่อยากเฮ็ดอีหยังเลยแบบบ่มีกระจิตกระใจอีหยังเลยแบบอ่อนหมดหั้นนะ บ่อยากเฮ็ดอีหยังเลยเมื่อยดีมื้อนี้นะ
ใส่น้ำเกลือ มีเหือมีแฮง
บ่มีเหือมีแห้งแบบแบบเรี่ยวแรงอ่อน
ข้อยก็ ข้อยเมื่อยๆแหน่ข้อยก็ยังอยากใส่
แต่ว่าน้อยก็โดนเราบ่ได้ใส่น้ำเกลือเนาะเป็นหลายปีแล้วบ่ใส่น้ำเกลือเนี่ยใส่แต่ตอนนั้นผ่าตัดพุ่นแหละ แล้วก็ออกมาแต่หันแล้วก็บ่ได้ใส่เลยแล้วก็มาเป็นเมื่อยเมื่อยก็ เป็นวินเนี่ยก็เป็นหลายเดือนเลยแหละสองสามเดือนนั่นแหละแต่แต่เป็นวินมานี่แต่ว่าสู้มาตลอด ก็คิดว่าสิบ่เป็นหยังแต่ว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกว่า ใส่ก่อน ขี่รถไปขี่รถมาก็ระวังเลยแหละมามื้อนี้ให้ก็โอ้ยค่อยๆมาเลยแหละยันพารถลงนำทาง
ใส่ยาวิตามิน
แสนหาบ่คะสโลม
แม่นเพราะว่าเพิ่นหันคิดว่าเมื่อยธรรมดาบ่แล้วแล้วว่าเป็นวินเป็นเวียนใส่วิตามินหยังให้เพิ่นครบซะ
อืม
ถามกันแล้วแล้วก็บ่ได้บอกข้อมูลมีแต่ว่าเอามาก่อนมาก่อนเมื่อยบ่ได้ดอก
เออ เดี๋ยวข้อยจ่ายให้ดอกแสนห้า
เราหายแล้ว
หายแล้ว
เออ เดี๋ยวข้อยสิให้เพิ่นคืน
อืม
เจ็บป่วย จ่ายให้เพิ่นหาจ่ายให้แม่
อืม
วินเนี่ยถึงลุกขึ้นละมิ่ง เซอยากล้มเลยนะ
อ้าววินแบบนั้นเด้
ลุกขึ้นนะมืดแบบ มืดเลยนะ
อืม คนวินน่ะแค่นั้นได้
อืม
ไปได้เนาะมีแต่ฮะ
พุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่น ทางพุ่นเทิงหัวแล้วพุ่น
ทางพุ่นบ่เอา เออของนี้แล้วก็ตอนนี้เนาะ
อืม
เกาะแต่ใช่มีของเกาะอยู่บ่
นี่แหละนี่แหละเออมีแต่เจ้าสิไปห้องน้ำเจ้ากระถอดเอาตัวนี้เลยปะกลางไว้ในนี้บัดมาค่ะซบเส้นคือเก่า
มี
เออเกาะเอาไปทางกลางหันเลยเนาะ
แม่ แม่
อืม
จะไปยับมาอีกหน่อยนึงบัดแล้วเดี๋ยวเจ้าจังลุกขึ้นมานั่งก็ได้ ให้เขาแทงก่อน <laughs> แทงเอาอันแบบมันก่อน
แต่นี่ซะก่อนดิเอาหมอนห้องซะก่อน
แม่ อ่าแม่
เห็นจัง
นอนเลยแหละ
เห็นจังไงแข้ง
นั่งเอาบ่เอาแล้วแต่
ล้างมือหรือแรงใส่
เบิ่งเฮาหาเบิ่งเส้นเจ้าก่อน
หรือแทงใส่
ว่าเส้นเจ้านี้
เอาวางล้างมือแล้วมันยัง
มองได้ไง
มันแต่งมานานทางนี้มันยากถูก
เออได้อยู่
เออเอาวางทางนี้เลย
รอบนี้นั่งโซฟาแล้วสินบ่เปิดแล้ว
หมอกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อสบายดีเด้อพี่น้อง ขาประจำเก่าเดิม บ่มีดราม่าแต่ว่าแบบนี้
<laughs>
อันนี้เป็นมันดี
เห็นอยู่บ่
ขายดีบ่พิซซ่า อ้าวตัวว่าสิสั่ง
โอ้
ลืมเลยค่ะว่าสิสั่งเอาพิซซ่ามาให้กินเนี่ย
เออ บ่ตะแลงคะแนนบอกนะก็สั่งเด้อมาส่งได้
อืม
เฮ็ดพิซซ่าบ่
มาส่งบ่ เฮ็ดพิซซ่าได้ไหม
พิซซ่าก็ นะ
โอ้เฮ็ดพิซซ่าขาย
พิซซ่าก็ขายลูกสาวหมั้ก
โอ
ก็เลยขายเลย
ลูกมักกินเลยเฮ็ดเนาะ
กินเองเก่งหลายขายเลย เส้นยินดีอยู่ไหม
ราคาคือเก่าบ่
ราคา คือเก่าก็ได้เอาน้ำข้าวประจำ เครื่องขึ้นแล้วหักกะยา เอาปันกันกิน เครื่องก็ไปเอาอยู่หมุกมาเดียวนี่ค่ะราคาบริคือเก่า
เอาชุดใหญ่ชุดหนึ่ง
อืม เจ้าเงินขึ้นมาเด้
รสอิหยังน้อ
อืม เอาไปได้เนาะ หกสิบบ่หรือว่า ทะเล ทะเลรวม
ทะเลรวมพริกเผาหั้นนะ
เออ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 โอเค
ต้มยำได้เนาะพริกเผา
อืมต้มยำพริกเผา ประมาณห้าโมงเด้อเสียแหลงมาส่งเพราะว่า
โอเค
อากาศ เย็นๆก่อน
เท่าไรก็อันใหญ่หกสิบบ่
แม่นหกสิบ
เป็นอะไรเลือดเขาดำบ่ เลือดดำเนาะ
เหนียวเลย
เลือดเหนียวเนาะ
<laughs> เจ้าเมื่อยนั่นตัวนี้แหละวินนั่นตัวนี้แหละ
เลือดเหนียว
มันขาดวิตามินหลายเลย
เลือดเหนียว
เมื่อย
แม่น
เอาขาดวิตามินเลยก็วิน
เลือดเหนียว
วินแล้วก็เมื่อยแห้ง แต่ว่าเลือดเอามีตัวนี้มันก็สิ พออยู่พอไปพอมาคนเฮาเนาะ
เอานอนพักผ่อนบัดนี้
เลือดเหนียวเหนียวเนาะ
โอเค อันนี้ก็มาเบิ่งขนมพี่น้องคนหนึ่งไว้แต่หึงแล้ว นี่ขนม
ขายยืมเจ้าเยอะน่ะ
อืม
โอ้
เอาขนมมาให้ซีมเด้อหมอเด้อนี่ขนมขนมแหนบ
โอ้เฮ็ดขนมเองบ่
อันนี้แกะให้มันเย็น <laughs> เฮ็ดขนมแหนบ
เฮ็ดเองเนี่ย
ห่อเอง
ห่อเองห่อหักกันแล้วนี่
ซื้อแป้งมาให้เพิ่นซื้อแป้งซื้อน้ำตาลซื้อถั่วเหลืองมาให้
หนึ่ง หนึ่งร้อนๆ
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ด ตัวเองก็ไปเวียก
ได้เอาโต๊ะมาวางแล้วพี่น้องโต๊ะอ่อนไปรี่พ่นกี่นี่ <laughs> ค่ากล้วยอู่พ่นน้อยก็เลย บ่ได้มาตั้ง
เฮาก็เลยมาเบิ่งตัวก็กินเบิ่ง
รับบ่
บ่ได้รับ
ดูซิมันดูแซ่บบ่
เออ
เล่นอยู่กับเอื้อยเพิ่นอยู่ในฮะ
อืมแซ่บเด้อ
คืออยากหลายมื้อแล้วเลยมาให้นางอ้นเฮ็ด
ซิมมึงดูฮะ
เออ
สู่กิน
ถ้าแป้งบ่เฮ็ด
แม่นแป้ง
แป้ง
อ้าฮ้อนๆเลยได้นี่
ฮ้อนๆเลย
แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าปนกัน
เออ อืม
แป้งกับแป้งเนี่ยเนาะเดียวนี่เนาะ
โอ้ยเครื่องมันขึ้นเลย
เขาหนึ่งสิบสามเลยตรงหันหกพันกีบ
ยังก็ขึ้นหมด
วันนี้สิบสามเลย
ตกครึ่ง ตกครึ่งเลยเนาะ
น้ำมันอัน
อ้า
กะทินี่นะ
จะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
กล่องหนึ่ง
ใส่ใบเตย
มันบ่ได้ติดเออบ่ได้ติดใบตองอีกผักอะไร
แปดพัน
ทาน้ำมัน
มันก็แซ่บเนาะ
ฮ้อนเนาะ
ใส่เตยได้ฮะ
ได้ตัวนี้เย็นแล้วสิแม่แม่
อืม
เป็นอะไร
นุ่มเลยแซ่บเลย มีสูตรได้ไหมคะเนาะปกติแป้งมันสิเป็นแบบอันข้างแข็งมันมันนุ่มนะ
นุ่มบ่
ได้สูตรมาใหม่
นุ่มแล้วค่อยใส่แป้งข้าวเหนียวหลายกว่าแป้งข้าวเจ้าแหน่จักหน้อย
อ๋อ
อืมแต่แถวนี้อะไรกว่าพระเจ้า
แล้วก็อยู่ในโต๊ะแป้งเขาก็ต้องใส่อันเวลาซาวก็ซาวน้ำตาลใส่น้ำใส่เกลือน้ำมันจึงบ่จืด
อืมนั่นน่ะ จะพอจังแซ่บอันเขาเห็ดนั่นเคยซื้อกินได้
แป้งให้มันสิจืด
แข็งแล้วแล้วยังจืดพร้อมแม่นของเจ้านี่
อืม
แม่นเขาจะเห็ดนะบ่บ่แซ่บเขาจะเห็ดมันแข็งๆมัน
มันหอมนำ อ่ะ อืมแซ่
เอา
บ่นุ่ม
บพี่น้องเอ้ย
เย็นแล้วตัวนี้กิน
เบิ่งซีมเบิ่ง
เจ้าของสูตรเอา พี่แม่มึงเนาะ
คุณได้สูตรเห็ดนะ
เออบอกเจ้าฮะ
แม่บ่ได้เป็นเห็ดใด
แซ่บแซ่บ
เพิ่นได้เป็นคนเห็ด
อืม
ก่อนซื้อมาแล้วก็ ตาเห็ดเด้อ
ขันแซ่บแล้วพอเฮ็ดขายได้อยู่บ่นี่
อืมคันเห็ดขายเนี่ยแซ่บกว่าเขาเห็ดเนาะ
แม่ ขายได้เด้
เออประมาณ
อืมแม่
ทั้งแซ่บทั้งหวานหอมนั
อืม
<laughs> บ่โอ้ย
ว เขาเห็ดแน่ๆนะฮันบ่แม่นเรา กินยอดว่า
สามสามอันห้าพันไรเขาเฮ็ดขายเนาะ
แม่อืมสามหาพัน
แม่นตามอาหารแล้ว
อืมเห็ดสำเร็จเลย
อืมคือบ่เห็ด
แซ่บบ่
อืม
เอ้ยดีใจเด้
เห็ดเลาะขายนี่อืม
แม่น
อืม
เฮ็ดขนมข้อยมักเฮ็ดขนมอยู่ได้หักอันยากคนน้อยนะมักเฮ็ดขนมคันแม่นว่า
เห็ดเลย
ว่างๆฮะ
เห็ดเลาะขายอ้น
เนาะ
ข้อยเฮ็ดเป็นหลายขนมอยู่
เห็ดแล้วบดนี่
อืม
แซ่บ
เห็ดเลาะขายแซ่บเลยอืม
อืม
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
บ่คือ บ่คือ
นั่งคนเห็ดขนม
บ่แม่นตั้งย่องบ่
บอกว่ายังนอกแซ่บเลย
แซ่บ <laughs> แห้ง
<laughs>
นุ่มเนาะ
คนบ่มักกันย่องคนน่ะแบบอันอันนั้น
แซ่บไว้แซ่บเนาะ
อืมแซ่บก็ว่าแซ่บเลยได้
ลุงเอ้ยขนมสุกแล้วได้ลูกพาน้องออกมากินแม่
เห็ดขายเลย
หอมอืมหอมหวาน
อืมกินกินกินซะน่ะ
เขาสั่งเลยเลย เห็ดขาย
มันเห็ดแบบนี้เขาติดใจ
เขาคิดใจอยู่นะ
ว่า
อืม
เอาข่อยเอ็นเฮ็ดอันใส่กะทิกล่องดึงแบบเฮ็ดมันพอดี
เอาเขาไปขายทุ่งมาเมือง
เห็ดไปใส่บาตรตอนนั้นจนคิดในใจโอ้ยกะทิแบบตัวเองสั่งเอาเลยเด้
บ่แซ่บบ่
จา งจางแล้วก็ติดใบตองลองนะ
ร้านกับวาน
อืม
ลองแกะเบิ่งค่ะเด็ ดึงออกฮะโอ้ยว่า
อืม
อันนี้ใส่ใส่ก็ไปลาย
เนี่ยกูเพิ่นสิกินได้เด้ แกะแล้วมันติด
มันติดนะกินยาก
อันนี้หาแกะออกมาก็งาม
ว่านเลยเออ
เพราะ เออ
พาไปเมื่อวานสิบเก้าโลกูเอ้ยน้องๆอัน
อืมอืมอืมเจ้า ใหญ่กว่า
น้อยๆ แถวสิบโลเลย
ขอน้องใหญ่กว่าแล้วให้
อืม
อืมใหญ่นะคะ
ไปลูกคาโต้นะ
เอื้อยหาใจจ้อยหนึ่งเอื้อย
เห็ดขายได้โซนเด้อ
แข้งขาปักใหญ่
ไปหลอกขายแถวนะ
เริ่มอันอยากย่างแล้วบ่ทางนั้น
ยางอันเออก็อยากย่างตั้งไข่เขาบอกกล้ายกออกคนแทงคิง
อืม
ยกออกแล้วก็ล้มเทื่อหนึ่งแล้วก็บ่ยกเลย
กำลังตั้งไข่อันนี้กะ
เออ
กำลังตั้งไข่คือกัน
อันนี้หาสิย่างหันกลัวเพราะว่าเพิ่นหันเบิ่งหัน
อืม
เริ่มก้าวขาดีกว่านะ
เจ็บตลอดได้หัวนี่โน่อยู่คนโน่ตลอดหัวน่ะ
อืมเราบ่แพงคิงอันนั้นเจ็บเทื่อเดียวกันละบ่อยากลุกบ่อยากไป
เจ็บ
อืม
ก็ให้
กินเราได้กินเราได้
ให้ข้าวเดียวกินเด้อกินเด้อมา
เนาะ
อืม
สู่กินแล้วหั่น
กินกินอ่ะกินอีกอันหนึ่งก็เด้อแซ่บ
กินเลย
โอ้ยกินเราได้กินเราเอามาสู่กินเนาะ
อ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะเป็นเห็ดขนมจะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเห็ดขายเด้อแบบนี้ค่ะ
เห็ดจะใส่ตะกร้าไปหลอกขายเนาะ
นี่นะนี่
ยักหลอก
เอารถสะออนงามบ่ติดใบตองค่ะซื้อแต่ละเทื่อฮะโอ้ยไปจีกออกซื้อให้ยาคูโอ้ยยาคูสิกินเป็นอยู่บ่
มันเหนียวเนาะมันเหนียวมันติดใบตองค่ะ
แม่นเหนียวแหละติดติดแล้วมันบ่งามแล้วติดติดนะ
แม่นเลยมันบ่คักแล้ว
มันคักแล้วติดมันกินยากเนาะ
อืม
อืม
หอมหอม
เขาประหยัดน้ำมัน
ประหยัดแน่แล้วก็สูตรบ่ได้คือว่า
ประหยัดแล้วก็สูบก็บ่ได้เลย
แป้งเวลาเราคั่นแป้งเราใส่น้ำตาลนำแล้วก็ใส่
ประหยัดใส่ได้เนาะ
อืม
เกลือนะหั่นแล้วเราก็คลุกแป้งให้เข้ากันแล้วก็จั่งเราจั่งมาผสมน้ำใบเตย
แซ่บเลยกินใส่กระหอมอันนั้นจืด
น้ำใบเตย
ใส่ใส่ก็ละลายอย่างนี้
เหนียวกะเหนียวกลืนยากได้นะฮะของเขาค่ะเพราะมันติดใบตองกลืนลงไปกะกลืนลงไปลองลองเด้อก็ได้ว่าเขาว่าไปก็ลองไปซื้อของถั่วไปลองเบิ่งนะมาเทียบกับของเรา
มันแข็งเนาะ เออ
แม่นของบ่ซื้อกินได้เสียขนม
เอ้า
ลางคนเขาเฮ็ดน่ะมันแข็ง
ไม่แซ่บ
เออมันก็ประหยัดที่จะว่า
บัดบัดเย็นแห้งบ่เป็นกินเลยบัดตอนเย็น
มันบอก
เย็นในแข้งเลย
ใส่บาตรแล้วจะมาแกะเฮานั้นตอนใส่บาตรกับข้าวเอาไปใส่บาตรใส่แล้วแล้วจะมาแกะโอ้ยเดี๋ยวเป็นอะไรเด้อก็ติดไปตองนะขันหูในนั่นก็สิซื้อขนมทั่วไปนะ
อืม <laughs>
เขาพรรษาบ่หูเนาะสั่งเอาแล้ว
แม่น
โอเคพี่น้องท่านหมอเพิ่นก็ย่องกระดักกระโดดลีลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อย่อง
เอาคนที่ขั้นไปห่อ
เออ
ได้ก็จนสิเขินซะแหละ
อืม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมช่องแม่หมอนคนใจสู้จ้า
พี่น้อง
บาย